เช้าแล้วจะไปไหน
กีฬา
กีฬาใช่ไหม
อือฮึ
ไม่มีแข่งเหรอเล็ก
ไม่
ไม่มีแข่งเพราะว่าโควิดใช่ปะเออ ไอ้นี่จ้ะทุกคน กรีฑาของอเล็กนะจ๊ะประเภทประเภทต่างๆ วิ่งไกลวิ่งผลัดวิ่งข้ามเอ่อกระโดด ต่างๆจังสี่นะจ๊ะปีนี้บ่มีแข่งจ้ะเพราะว่าเพิ่นมี plan ว่าสิแข่งเดือนนี้เลยจ้ะแต่ว่าเอ่อด้วยโควิดจ้ะด้วยโควิดก็เลยแบบต้องระงับนะจ๊ะแต่เป็นการซ้อม ต้องซ้อมเป็นประจำทุกๆอาทิตย์จังสี่จ้ะอันนี้อเล็กก็จะไปใช่ไหม
อือฮึ
วันนี้วันละวันสุดท้ายใช่ไหมก็คือต้องพักผ่อนอีกกี่อาทิตย์
ครับ อือฮึ
Tre uker
Tror det. ไม่รู้
ก็คือแบบช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เป็นให้กีฬาอันอ่าหยุดพักนะจ๊ะประมาณสามอาทิตย์นะเล็กเนาะ ก็จะ
Jeg tror det også har på ferie. Litt trening.
อืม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 ก็จะประมาณ det begynner igjen det เอ่อ januar
Tror det.
อืมก็เราเล่าประมาณมกราอีกจากกะสี่เริ่มซ้อมอีกนะ อืมอะไรก็จะไปมีอะไรวันเนี้ย มีเค้กเครื่องดื่มอย่างนี้เหรอ
Mhm.
มีมีเออคุกกี้อย่างนี้เหรอ ไปร่วมไปร่วมกัน เออ แล้วซื้อยังอะ
Mhm. Nej.
ยังไม่ได้ซื้อเลยจะไปซื้อที่ไหน เออพ่อไม่เตรียมอะไรเลยเนาะโอ้โหน้องไปเดินไปซื้ออีก้าตรงเนี้ย อืมอเล็กจะไปแล้วใช่ปะโอเค
Mhm.
ไปแล้วใช่ปะ
ครับ ไปแล้ว
เอา <laughs> รองเท้ายังไม่ได้ เอาถุงเท้ามา เดี๋ยว ถุงเท้าทำไมคนละสี
ตอนตั้งแต่ Sko også. Skoben.
โอ้ยเวียนหัวเดินตามอเล็ก เนี่ยกันเลย เช้ามาก็จะวุ่นอย่างนี้เลยจ้ะเพราะว่าสองหนุ่มเพิ่น
ไม่ว่ามัน
ซ้อมกีฬาบ่ตรงกันนะจ๊ะทุกคน คนละแบบคนละอันนี้ โอ้ยพุ่นนะคนหนึ่งเล่นเกมแต่สาวเลยเนาะแปรงฟันหรือยังอะอืมไปครับลูก
Mhm.
กลับมาเที่ยงเที่ยงเหรอ โอเค
Ja, efter tolv.
อืมไปฮาแด
Ha det.
ไป <laughs> ปฏิทิน
สิบสอง
<laughs> วันนี้วันที่เท่าไหร่
สิบสอง
สิบสองอือหือ
อืม
ดูซิว่าได้อะไรวันเนี้ย
อืมตรงนี้
อืม เออ แกะเลย
Samme.
บิยนอะไรอะไร
Stjernetre.
มี มีดาว มีต้นไม้ เออ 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 ยังไม่ได้กินสักวัน เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนใช่ไหมยี่สิบสี่วัน
ครับ
<laughs> เดี๋ยวมาดูของแม่ว่าจะได้อะไรวันนี้ เอาหาให้แม่ก่อนแม่มองไม่เห็น
อืม
เลขมันตัวนิดเดียวแล้วมันเป็นบางทีมันเป็นสีขาวด้วย ไม่เห็น โอ้นี่ <laughs> เห็นแล้วทุกคน เห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเลย อืมวันที่สิบสองนี่ เดี๋ยวเปิดสักกัน อืม
Kom igjen.
ได้วันละรูปละรูปแล้วมันจะถูกกับเขาไหมนี่ลอตเตอรี่นี่
ไม
อ่ะ
่
โอ้อันนี้มาสองอันแล้วอ่ะ อันนี้อะไร
นี่เป็นสี่ร้อย
<laughs> Julkula Julkula เดมีสองอันนะแม่คิดว่ามันมีสองอัน นี่หนึ่ง
อืมนี่
สองอันนี้เหลืออีกอันหนึงก็จะได้รางวัล เดี๋ยวเป็นอะไรนะ
เป็น
Julkula โอ้ถ้าได้อีกหนึ่งรูปก็จะได้สี่ร้อยเอ้ยได้อย่างละสอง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 แล้วทุกคน
เย่
โอเคเหลืออีกสิบสองวัน
ครับ
อืม กลับมาแล้ว แม่กำลังจะออกพอดี แม่ไปซื้อของ โอเค
Mhm.
มันคืออะไรนี่ สไตล์ใหม่เลย
Mhm.
เป็นไง
ดี
วันนี้วันสุดท้ายได้พักผ่อนจากกีฬา โอเค แม่ไปซื้อของเอาอะไรอ่ะ
ครับ
เอาอะไรมั่ง
ไม่รู้
อ่ะ
สวยอะไรก็ได้
Bare ringe hvis du vil no ha noe annet. โอเค โอเคดะอยู่บ้านกับน้องนะ
ครับ
อืม
พี่ดู
ปิดประตูล็อกประตูฮาแดฮาแด
พี่ดู
แม่ไปซื้อของ ทักทายวันเสาร์โอ้ยฝนตกพี่น้อง เดี๋ยวออกไปซื้อกับข้าวจ้าทุกคนนั่นล่ะ <laughs> หนึ่งหนึ่งอาทิตย์ก็ผ่านไปเร็วแท้พี่น้องเนาะ โลกนี่มันหมุนเร็วขึ้นบ่ <laughs> โอ้ยอากาศน่าเบื่อมากจากข้างนอกฝนตกด้วยจ้าทุกคนจ้าอยากสิบอกว่าอ่า มีน้อง เอฟ ซี เพิ่นเขียนข้อความมาเอ่อเอ่อคอมเมนต์มาเมื่อวานว่ายายเสียกะ ขอแสดงความเสียใจนำด้วยจ้าเพราะว่าน้องน้องสาวคนนี้เพิ่นอัน เพิ่นติดตามในช่องมาเป็นปีแล้วจ้าทุกคนจ้าแล้วก็สิพูดเรื่องราวของยายให้ฟังอยู่ตลอดจังซี่ก็รู้สึกว่าเพิ่นเป็นเด็กดีอีหยังประมาณนี้จ้ะการรุ่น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 กับอีแม่นี่แหละจ้ะนั่นล่ะแต่เพิ่นก็เป็นน้องหน่อยนึงน่ะนะทุกคน หั่นละแล้วก็ <laughs> ขอแสดงความเสียใจนำเด้อจ้ะนั่นล่ะทุกคนก็อ่า ก็เป็นเรื่องเศร้านะเนาะจ้ะทุกคนบ่อยากให้มีการสูญเสียแต่ก็ความแน่นอนก็คือ อ่า ทุกคนต้องมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นนั่นแหละจ้ะหั่นล่ะก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องสาวเนาะจ้ะน้องสาวก็คืออัน เอฟ ซี ที่เพิ่นติดติดตามในช่องเนาะจ้ะ แล้วก็อ่าคิดถึงป้าชมัยพรเนาะจ้ะป้าชมัยพรนี่อ่า <laughs> ป้าไก่เนาะจ้ะป้าไก่ถ้าได้ได้ดูคลิปนี้ก็เขาให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้ะป้าไก่ก็อ่าบ่สำบายจ้ะป้าไก่อยู่โรงพยาบาลเพิ่นก็เขียนมาบอกเนาะขอให้ป้าไก่ หาย หายป่วยแล้วก็อาการดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงแข็งแรงเนาะจ้ะเป็นกำลังใจให้เนาะและก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะจ้ะ นั่นล่ะให้ผ่านให้ผ่านช่วงชีวิตที่ อ่าเลวร้ายหรือว่าบ่ดีหรือว่าทุกคนก็มีเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะจ้ะเอ่อก็ขอให้อ่า อ่าขอให้ผ่านพ้นแล้วก็เจอสิ่งดีๆแล้วก็ <laughs> ทุกคนอยู่ในเหตุการณ์ อ่าอยู่ในเหตุการณ์ของครอบครัวเฮาเนาะจ้ะเพราะว่าอีแม่ได้อ่านคอมเมนต์ทุกๆเกือบทุกคอมเมนต์ต้องขอโทษบ่ได้อ่านทุกคอมเมนต์แต่ก็เกือบทุกคอมเมนต์เนาะจ้ะก็ อ่าทุกสุข อ่าโดยรวมก็อยู่กันอ่าในในคอมเมนต์แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้เนาะจ้ะมื้อนี้ก็ไปซื้อกับข้าวคือเก่าตามที่บอกเนาะจ้ะมาเบิ่งว่าเฮาสิได้หยังเนาะอากาศน่าเบื่อมากเลยจ้ะทุกคนจ๋าหั่นละไปจ้า เปียก หมด
Swedish winter.
เปียกหมดเลยเนาะ
Swedish winter.
อืม อากาศก็จะประมาณนี้วันนี้ <laughs> ฮ่า ไม่ดีแหละ หืม
Big coffee.
Tre for tretti.
Nej.
Var det?
สามสิบ
สามสิบ
Ikke
Mm, trenger ikke.
Know you've been a good friend, been there through the thick and thin,
For fem.
It's never gonna end. Det er ikke used. 'Cause you've been a good friend. Ja, fint.
Ja, velger side.
Ni.
Det er liten.
Ja, ja.
Å, oh, det er sånn er det posen. Her er pappa. Som vi kjøpte i
Ja.
Ja, hvor mye koster det her, da? Seksti? Uh, fem hundre.
femhundra påsar.
Ja.
Samling.
Ja. For stor.
Ja. Ja. Skulle vara.
Jeg har ikke mindre enn det var.
Ja, jag gör det.
โอ้ยทำไมแพงจังอะแพงมาก ถุงมือจ้ะทุกคน
Små
ตั้งเก้าสิบเก้าเหลืออีกหนึ่งโครนจะร้อยหนึ่ง แต่ว่ามีหนึ่งร้อยนะทุกคน
Mm.
หนึ่งร้อยเซต แพงจริงๆ
Ska Alexander ha?
Jeg vet ikke. Det er litt vanskelig nå.
I don't tror att det är billigt här.
Jag vet inte.
Tuna.
Ja, tuna, det var det. Tuna menar jag.
Där lax.
Ja, jag menar tuna.
Ah.
Is it inte det? What's she doing? Oh, she's too short. But I cannot help her. Because I'm short too. Ja, Pocky, Pocky, Pocky chocolate. Vad är det? Massa mat.
หิวน้ำ หายใจไม่ออก
Kallt vatten. Mm.
ดีไหม คิดว่าดีไหม
Mm.
แอลมอนด์
Allt för Anton.
ใจตับ
In shopping city.
ไหน Jag klockan nära
Ja, men det är
<laughs> กางเกงมันตัวใหญ่เกินไปแล้วมั้งลูก
ไม่ ดีมากเลย
<laughs> ดีมากเลยเหรอเออ โอ้โห ช่วยเก็บหน่อยนะซื้อมาแล้วเนี่ยนะ
ครับ
เออ โอ้โหทางนู้นก็กางเกงลายทางนี้ก็กางเกงลาย อืม
แต่ไม่มีเสือ
ไม่มีเสื้อเหรอ เออเสื้อก็ช่างมันเถอะ <laughs> โอเคเก็บครับลูกเอออาจจะบ่ได้แบบว่ารีวิวเป็นอันๆเนาะจ้าจะเก็บใส่เข้าตู้เย็นเลยจ้าทุกคนจ้าหั่นล่ะ
อันนี้ไม่ตัวเอาไป
โอเค
อือฮึ
เก็บครับลูก
Bara hälla.
เบบี้ส้ม
วางไว้ค่ะ
Yes.
อันนี้คืออะไรเออมัสมาน
ไปไว้ที่ เอ่อ
ถั่วงอก
อืมถั่วงอกแม่แม่ ลายไปหมดเลยนั่นแหละ เอาของที่ไอ้เนี่ยบอกได้นะลูกเอาไปก่อนแม่ถือบอกได้แม่ทีจัดการเลยครับ อันนั้นผู้ชมนะครับ
โอ้มีอะไร
เสียโพสเสียโพส แล้วก็
แล้วก็มีปลา อันนี้ปลานิ่น
ปลานินครับ
มีสองตัว
ครับ
ตอนนี้มันแสบมากเลย
ปลานินให้ก็บอกให้แม่ซื้อมาสองตัวใช่ไหม อ่ะแล้วโยเกิร์ตไม่ใส่ตู้เย็นละครับลูกเล็ก
โอ้
นั่นไง
ไม่ใช่
หยอ
Tina. Vill du ha dem? Jag lägger hemma.
เอ่อเอกลีเนระเออเอสตาสด
Exakt.
อ่าเดฟาเด
อืม
เดฟาเด
No, มีอันนี้มา
หมดยังอะถุงอะนะ
เอ๊ะนี่
ขนมปังวางไว้เนี่ยข้างนอกนี่แหละ อืม อืม
นี่
เสร็จยัง
ครับ